สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสวิตช์กระจกข้างนะครับ ฟอร์ด เฟียสต้า ปี สองพันสิบสาม นะฮะ อาการ กดขึ้นลงไม่ได้นะฮะ สวิตช์น่าจะเสีย ผมสั่งไว้แล้ว จาก Shopee ฮะ ของแท้จาก Shopee ครับ ห้าร้อยกว่าบาท เคยถามที่ศูนย์ พันกว่าบาทฮะ ถ้าจำราคาผิดน่าจะพันกว่าบาทนะครับ โอเค นี่นะฮะ part นี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเปลี่ยนเลยนะครับ นี่นะฮะ ข้างๆก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร แง่งไหม นี่ครับ มีแง่งตรงนี้สองข้าง ซึ่งสวิตช์ก็จะอยู่อย่างนี้ นะฮะ เราก็จะใช้ นี่นะครับ อุปกรณ์ แงะคอนโซลนะฮะ หาซื้อได้ตาม Lazada แงะมันเข้าไปครับตรงนี้ ดันดันมันนิดนึง แยกนิดนึง มันเหนียว แยกนิดนึง นี่ครับปุ๊บมันจะโดนแงะปุ๊บก็จะกิ๊กขึ้นมานะฮะ เงี้ยนิดนึง นี่ครับกดมานิดนึง เพราะไม่ใช่ตัวเงี้ยงตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวล็อก โอเค เสร็จแล้วเราก็ถอดนะฮะกด นี่ครับ หาไก่กวนเล็กๆจิ้มตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ จิ้มนะฮะ นี่ผมก็ใช้นี่นะฮะ ในชุด แงะคอนโซลซื้อจาก Lazada มันจะมีอันนี้มาให้นะฮะ นี่นะอีกทีนะครับอีกทีนะครับกดเข้าไปก็นี่ก็ได้นะฮะ ใช้โครงแบนๆนะฮะ กดตรงนี้นะฮะกดตรงนี้นะครับมันจะสลักตรงนี้นะฮะ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยเรียบร้อยครับ เราก็จะใส่ เราก็จะตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วครับ ผีหลอกครับ เราจะลองเทกระจกนะครับ ว่าใช้ได้ครับ กระจกขึ้น กระจกลง กระจกขึ้น กระจกลง กระจกขึ้น กระจกลง โอเค ใช้ได้ครับ ใส่นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเลยครับ กด สองข้างแค่นี้ครับ ใส่กลับกดลงเข้าไปครับ ตัวล็อกสองข้างจะล็อกให้เองครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ นี่นะฮะ ชุดแงะคอนโซลของผมที่ซื้อจาก Lazada มา แนะนำคุณมีติดไว้นะครับ ไว้แงะดีกว่าใช้ไขควงที่เป็น จานเลดงัดนะครับ พื้นผิวก็จะเสีย อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าพลาสติก แกะคอนโซลรถยนต์นะครับ โอเค หาซื้อกัน Shopee Lazada มีครับ ขอบคุณครับ